ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งผมนะครับ ทั้ง 45,000 กว่าท่านนะครับ ในไลฟ์นี้ผมได้เดินทางกลับมาบ้านที่มหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมที่มหาสารคาม และได้พบกับ FC ในช่วงเช้า หลังจากที่ผมได้ทำบุญตักบาตรนะครับ ที่บ้านมหาสารคาม แล้วก็ต้องขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมนะครับ ในไลฟ์นี้ผมได้ ทำไลฟ์นะครับบนรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ที่จะไปทำภารกิจนะครับ ต่างๆนะครับ ในการกลับมา ที่บ้านมหาสารคามแต่ละครั้งนะครับ กล้องอาจจะอยู่ใกล้ มากเกินไปนะ ต้องขออภัย FC นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการ ขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ก็เป็นเช้าที่นะครับผม ไปให้กับพี่น้อง นะครับ FC จังหวัดเชียงรายนะครับ FC ทางภาคเหนือนะครับ ที่ประสบปัญหา อุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือปัญหาน้ำท่วม ซึ่งถือว่าเป็น ปัญหาที่รุนแรงมากพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากทาง ภาครัฐนะครับ รวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ พระเครื่องเป็นงาน ก็นะครับ พระเครื่องคือทรัพย์สินไม่ใช่หนี้สินนะครับนั้นถ้าใครมีพระเครื่องรายการใดก็ถือว่าเป็น สุดยอดแห่งนะครับ การมีทรัพย์สินนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของศรัทธา บุญบารมีแล้วยังเป็นเรื่องของทรัพย์สินและขอบคุณนะครับ ในการมารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จ มีความสุขในวันหยุดนะครับ ผมทำภารกิจและก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ในการที่จะพบกับ FC ในทุกครั้งที่ FC เข้ามารับชมนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็น พลังงานดีๆ สิ่งดีๆนะครับ และวันนี้ผมมีพระเครื่องสำคัญนะประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งถ้า FC เห็นแล้วก็คงจะไม่มีใครไม่รู้จัก พระเครื่องสำคัญรายการนี้ เพราะว่าจานลอยมือนะครับ จารึกนะครับอักขระยันต์นะครับด้วย มือจริงๆนะครับของพระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ซึ่งเป็นพระชุดสำคัญนะครับ ที่ผมจะได้นำมาให้ FC ได้รับชมนะครับ และก่อนที่ FC จะรับชมนะครับ ผมเรียนว่า ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ผ่านมานะครับ ในการรับชมตลอด ทั้งเวลาในการที่จะ ทำทุกไลฟ์นะครับ ไม่ว่าไลฟ์นั้นจะมีนะครับเสียง บรรยายหรือไม่นะครับ ต้องขออภัย FC เพราะว่าเป็นวิธีการขยายงานพระเครื่องของเราเนื่องจากผมมีภารกิจ มากมายหลายอย่างนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มีภารกิจสำคัญนะครับ ในการเดินทางไปราชการนะครับ นอกสถานศึกษานะครับ โดยการไปเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลง ในหลวงรัชกาลที่ 10 และเพลงและบทเพลงกระทรวงมหาดไทยนะครับ ประจำปี 2567 ซึ่งลงนามในคำสั่งแต่งตั้งโดยท่านชัยวัฒน์นะครับ ชื่นโกสุมนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ได้ไปเป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับ ในการประกวดร้องเพลง ประสานเสียง ในบทเพลงดังกล่าวนะครับ ดังนั้นผมก็จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับ ทั้งในเวลาการเดินทางไปปฏิบัติราชการนะครับ และรวมถึง ในวันหยุดพักผ่อนนะ ซึ่งจริงๆแล้ววันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นวันพักผ่อน ของ FC หลายท่านนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วย แต่ว่า ในวันพักผ่อนนี้ผมจะทำยังไงให้กับ วันพักผ่อนที่ให้เกิดคุณค่าและมูลค่า กับงานพระเครื่องของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้เมื่อวานนี้ต้องขอบคุณ FC จากอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ FC ได้เช่าบูชาพระเครื่องสำคัญ ผมยังไม่ได้ลงวิดีโอขอบคุณนะ เดี๋ยวผมจะ ลงนะครับ เป็นพระเครื่องสำคัญรายการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่แหละนะครับ พระเทพวิทยาคมเถระ เป็นพระพิมพ์หยดน้ำนะครับ รุ่นยานบารมีนะครับ พระพิมพ์หยดน้ำรุ่นยานบารมี พระเทพวิทยาคมเถระนี้มีความเข้มขลังมากๆ เพราะว่า นอกจากองค์ บุรพาจารย์พระเทพวิทยาคมเถระที่ปรากฏอยู่ด้านหน้าของ พระพิมพ์หยดน้ำนี้แล้วนะครับ ด้านหลังจะมีองค์พระยาครุฑ นะแล้วก็จารึกคำว่ารุ่นยานบารมีนะ ด้านหลังเขียนว่า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหากษัตริย์นะครับ เป็นผู้จัดสร้าง เพื่อ ขยายบุญบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ครับเรียน FC ว่าในการจัดสร้างพระเครื่องสำคัญหรือวัตถุมงคลแต่ละรายการนั้นนะครับ สำหรับองค์เกจินั้นนะครับ ก็จะมี เจ้าภาพนะหรือผู้ที่ทำบุญในการจัดสร้างนะครับ และก็ รวมถึงพระเครื่องสำคัญที่ FC เช่าบูชาไปเมื่อวานนี้ก็เป็นพระเครื่องสำคัญ นะประจำช่องเรานะครับ อีกหนึ่งรายการคือ หลวงพ่อคูณรุ่นยานบารมีนะครับเป็นพระพิมพ์หยดน้ำนะครับ สวยมากๆ ซึ่งช่องของเรามีไม่กี่องค์เองนะครับ ผมก็ยอมที่จะเปิดแบ่งบูชาให้กับ FC ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องจาก พื้นที่แถวนั้นเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับบ้านเกิดของผมนะครับ ที่มหาสารคามและที่อำเภอเชียงยืนนะเนื่องจากอำเภอห้วยเม็กก็เป็น เขตติดต่อของจังหวัดมหาสารคามนะครับ มีแนวรอยต่อคือป่าโคกขาว จังหวัดมหาสารคามดังนั้นผมก็เลยให้ FC ได้ รับพระเครื่องรายการนั้นไปเป็นการเปิดแบ่งบูชานะครับ ก็มี FC หลายท่านที่ถาม ถึงการเช่าบูชาราคาเช่าบูชาของวัตถุมงคลทุกรายการมานะครับ ผมก็ยินดีที่จะเปิดแบ่งบูชาให้กับ FC ที่ เป็นพลังงานบวกและ FC ที่เชื่อถือและศรัทธาเชื่อมั่นในงานพระเครื่องจริงๆนะครับ ครับเรียนว่าในทุกการติดตามรับชมนะครับ ในทุกการทำไรก็ถือว่า นะครับ เป็นสิ่งที่จะทำให้ FC ได้รับสิ่งดีๆนะครับในการเช่าบูชาพระเครื่องสำคัญของเราในทุกรายการนะครับ ในทุกวันจะมี FC เช่าบูชาวัตถุมงคลของช่องเราทุกวันนะครับ บางท่านก็ walk in เข้ามาเช่าที่บ้านผมที่บ้านแมนตักศิลาที่นครราชสีมานะครับ บางท่านก็ ติดต่อผมทาง LINE ID นะครับหรือ Telephone นะครับ FC หลายท่านอยู่ต่างประเทศก็ โทรสอบถามเข้ามานะใช้เบอร์โทรต่างประเทศนะครับผม แปล บางภาษาได้นะแต่บางภาษาก็ยังคงแปลยากต้องใช้ Google Translator นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถตอบกลับได้ทันทีนะครับเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษนั้นผมค่อนข้างที่จะชำนาญนะครับแล้วก็ชื่นชอบในการใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่า <coughs> ในส่วนของภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีนะภาษาเขมรนะครับหรือภาษาอื่นๆเนี่ยผมก็คงจะต้อง ใช้ Google Translator แปลในการตอบกลับก็ ที่ผมพูดบ่อยๆก็อย่างเช่นซาร่านะครับที่ สื่อสารนะครับrequest มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับถามว่า Hi Thai Amulet นะครับเราก็รู้แล้วว่านี่เขาสวัสดี คุณพระเครื่องของไทยอย่างนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการขยายงานพระเครื่องไปในฝั่งยุโรปนะครับ ก็มี FC ในแถบ แถวเอเชียเราหลายประเทศนะครับซึ่งในการ analyze หรือในการวิเคราะห์ก็จะทำให้เรารู้ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ว่าเข้ามารับชม กี่คนนะครับเข้ามารับชมกี่คนนะครับแต่ละคนอยู่ ประเทศอะไรบ้างนะครับ เอาละครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญนะที่ผมได้ ขึ้นต้นในเทคไลน์นี้นะครับว่า เป็นพระเครื่องที่สำคัญแล้วก็มีคุณค่ามีมูลค่ามากขนาดไหนนะเดี๋ยวจะให้ FC ได้รับชมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งงานพระเครื่อง สุดยอดแห่งวัตถุมงคลนะครับ เพราะว่า ในพระชุดเบญจภาคีสำคัญนี้มีพระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคมปริสุทธโธด้วยนะครับซึ่งเป็นรอยจานมือหรือจารึกมือของท่านเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเป็นกล้องหน้าให้ FC ได้รับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ FC เข้ามารับชมแล้วก็ไถ่ถาม request กันเข้ามาในเรื่องของงานพระเครื่องนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าท่านจะเป็น คนไทยหรือต่างประเทศนะผมยินดีที่จะ เปิดแบ่งบูชาพระเครื่องสำคัญนะครับให้เกิดมูลค่าและคุณค่า ต่อ FC มากยิ่งขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้อง อาจจะเป็นกล้องหลังนะครับขอโทษนะครับกล้องหลังนะครับ เพื่อให้ได้รับชมงานพระเครื่องนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ใช้กล้องหลังบางทีอาจจะ มี การไหลหรือการขยับนะของกล้องบ้างนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก ในความไม่ค่อยสะดวกนะเนื่องจากเราทำบน ไลน์นี้บน รถนะครับ ขออนุญาตที่จะ ให้ FC ชม ครับประทานโทษ FC นะครับผมจัดชุดผ้าใหม่เนื่องจากชัดค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวฝากFC ชมตรงนี้นะครับ ผ่านกล้องหลังนะครับ ดูด้านหน้ากล่องบรรจุก่อนนะครับ มีพระเทพวิทยาคมเถระด้วยนะครับ และจารึกข้อความพระชุดเบญจภาคีทอดกฐินสามัคคีปี 58 วัดราชบำรุงวัดปกนครราชสีมานะครับ ขอบคุณ FC นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมรายละเอียดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมต้องเรียน FC ว่าพระชุดนี้เนี่ยมีพระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ เดี๋ยวใช้ FC ชมด้านในพระเครื่องสำคัญในกล่องเบญจภาคีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนะใช้กล้องนะครับ กล้องอีก กล้องหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์นี้ก่อนแล้วไปเจอกันในไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ